สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนเช่นเดิม วันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Smile Rush ซึ่งตอนนี้เราจะต้องทำการต่อฟันนี้ ต่อแล้วอันนี้อะไรอะลูกอมเหรอ โอ้ my god แย่แล้ว ฟันผุ <laughs> ทำไงดี เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องเก็บฟันก่อน ข้างหน้ามีลูกอม เพราะฉะนั้นเราจะต้องหลบ แล้วก็อะไรเนี่ย <laughs> ต่อฟันขึ้นไปให้ได้สูงๆ โอ้โห สุดยอดเลยอะเป็นเกมที่แบบน่ารักอีกเกมหนึ่งเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปกันต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราคือเก็บฟันให้ได้เยอะๆ แล้วก็เอาฟันน้อยๆของเรานะคะไปแปรงนี่เลย เก็บเข้าไป นี่ต่อแถวยาวๆ หลบลูกอม ฟันผุแน่นอนถ้าโดนเข้าไปแล้วก็นี่อือหืออือหือโอ้โหไม่รอด อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โหฟันแตก เดี๋ยว ดูก่อนขอเก็บหน่อย เดี๋ยวข้างหน้ามีอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะโอ้อันนี้น่าจะเป็นเคลือบฟลูออไรด์นะทุกคน เอาแล้วมาแล้วนี่ อย่างสวย เราสามารถต่อฟันให้กับเพื่อนได้แล้วนะทุกคน โอ้โห ดูสิ ฟันอย่างสวยอ่ะ ฝังมุกฝังเพชรด้วย สุดยอดเลย มา ไปกันต่อดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ในเลเวลที่ 3 แล้วอะฟันของเราเป็นฟันพระราชาซะด้วยสิ <laughs> น่ารักจังเลย อะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราสามารถเก็บฟันอะไรมาได้อะฟันฝังเพชร เพราะฉะนั้นนะคะเราจะสามารถใช้ได้ โอ้ดูนี่สิ มีฟันเรนโบว์ด้วย สุดยอด แต่ว่าตอนนี้เราสามารถใช้แค่ฟันฝังเพชรได้เท่านั้นนะคะ นั่นไงมาแล้วเรียงเป็นแถวสวยงาม ฮึบ หลบ เจ้าลูกอมทำลายฟันผุแน่นอน ฮึบ แปรงฟันเข้าไป ข้างหน้าอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้คือฟันปลอมระหว่างทาง เพราะฉะนั้นถ้าเราต่อฟันปลอมเข้าไป <laughs> ลูกค้าของเราจะไม่ได้รับฟันนั่นเอง สิ่งกีดขวางเยอะมาก ต่อขึ้นไปนี่ยิ่งต่อได้เยอะ เงินยิ่งได้เยอะทุกคน ดูเหมือนว่าจะมีการอัปเดตใหม่ด้วยนะ แต่แบบว่าเป็นฟันประเภทไหน น่าจะเป็นเขี้ยวมากกว่า เอาล่ะ ตอนนี้เราจะต้องเก็บฟันให้ได้เยอะๆก่อน เอาไปให้ลูกค้าของเรา พอเราเอาไปให้ลูกค้าได้เยอะเท่าไหร่ เงินของเราก็เพิ่มเท่านั้น ตอนนี้แปรงฟันก่อน ฮึบ ฮึบ เอาละเคลือบฟลูออไรด์หลบ นี่ ลูกอม ทำลายฟันผุ ทำลายฟัน ทำให้ฟันผุ <laughs> มา ไปต่อ นี่ ต่อฟัน นี่ สุดยอด เยี่ยมเลย โอ้โห คราวนี้ต่อได้เยอะมากเลยอ่ะทุกคน มาเดี๋ยวไปกันต่อในเลเวลที่เท่าไหร่ล่ะ 5เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ข้างหน้าคืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โห มันดึงฟันเราไป เพราะฉะนั้นเราจะต้องหลบให้ดีนะคะต่อมาอย่างนี้ต้องแม่นน่าดูเอาฟันไปแล้ว โถ น่าสงสารฟันน้อยๆ มาต่อ เคลือบฟลูออไรด์ก่อน ฮึบ มันเร็วมากทุกคน <laughs> ที่เราเล่นอยู่ขณะนี้คือมันเร็วมากทุกอย่างมันเร็วมากมันไปแบบวิบตาเดียวเฮ้ยเดี๋ยวนะ ฟันสีทองเหรอ นั่นหมายความว่าถ้าเรายิ่งได้ฟันสีทองแล้วก็เงินของเราจะได้เยอะนั่นเองมาไปกันต่อดีกว่าอันนี้ฟันอะไรอ่ะอันนี้น่าจะเป็นเขี้ยวนะ เดี๋ยวนะเราสามารถเล่นได้นะคะแต่แบบว่าต้องดูอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอข้ามไปก่อนก็แล้วกันฮึบนี่ขอเก็บฟันก่อนเก็บเงินนี่ฟันสวยมาก แปรงฟันนิดนึงนี่เรียบร้อยเคลือบฟลูออไรด์เอาล่ะมีเกราะป้องกันชั้นดี โดนสิ่งกีดขวางฟันกระจายเลยอะแถมฟันผุอีกต่างหาก โถน่าสงสารฟันน้อยๆ อ่ะเดี๋ยวไปกันต่อไม่เป็นไรเรายังมีฟันเหลือเฟือมาต่อเลยจ้ะโดนฟันอันนี้ไปแล้ว ฟันผุโถน่าสงสารเพื่อนไม่เป็นไรเฮ้ยมันมีฟันเรนโบว์ด้วยเหรอสุดยอดเลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บให้ได้นะคะ ไปต่อไปต่อ นี่ หลบ ฮึบใช้สมาธิขั้นสูงกระเด็นไปไกลเลยอะ มันมีฟันปลอมระหว่างทางด้วยนะ กระจายเลยอะคราวนี้สิ่งกีดขวางแบบเยอะมาก หลบฟันปลอมด้วย นี่มาแล้วเก็บให้หมดเลยขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วสูงโหคราวนี้สูงมากได้เงินเยอะมาก เกือบได้แล้ว ฟันสายลุ้งฟันเรนโบว์ไปต่อ ฮึบ โดนไปแล้วอ่ะโดนจิกไปหนึ่งอัน <laughs> โดนเครื่องมือคุณหมอฟันจิกไปแล้วหนึ่งอันไม่เป็นไร ข้างหน้ายังมีฟันเยอะ ต่อ ไปต่อนี่อันนี้หลบได้ เก็บให้หมดเลยนี่ เฮ้ยโอ้โห หลบอันนี้แต่ข้างหน้าไม่พ้น ได้เท่าไหร่เนี่ยได้กี่หัวได้3หัวพอดีเลยทุกคนเฮ้ยอีกนิดเดียวได้แล้วแสดงว่าคราวนี้ถ้าเราสามารถผ่านเลเวลนี้ไปได้เราจะได้ฟันเรนโบว์นะทุกคนฮึบฮึบเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย บุดวิด แปรงฟันเลย เก็บต่อเก็บต่อโหฟันปลอมตรงนี้น่าสงสารมากเลยเดี๋ยวให้ได้เลเวลสูงๆก่อนนะเดี๋ยวจะเอาฟันไปให้ ฮึบหลบหลบเบี่ยงเบี่ยงขวาสุด เบี่ยงไปแล้วได้แล้ว เคลือบฟลูออไรด์เก็บระหว่างทางต่อได้กี่หัว3 4 5โอ้โหสุดยอดคราวนี้ต่อได้5หัว มี double คูณ5สามารถเปิดฟัน rainbow ได้อุ้ยอย่างเจ๋งเลยสุดยอดไปต่ออย่างนี้มีกำลังใจชอบมากฟัน rainbow <laughs> มีขายที่ไหนเนี่ยไปต่อฮึบ คือหวาดเสียว เก็บ หลบ แปรง ขั้นตอนมีเท่านี้ ฟันผุโดนไปแล้วหนึ่งอันโดนไปแล้วหนึ่งซี่ โอ้ข้างหน้ามีฟันปลอมเรนโบว์ด้วยน่ารักสุด หลบ สายสุดมาต่อเอาไหนดีเคลือบฟลูออไรด์ดีกว่า ฮึบเก็บฟันให้หมดต่อได้กี่หัว1 2 3 4 5โอ้5หัวเยอะเหมือนกันเราสามารถต่อฟันให้กับเพื่อนได้ถึง5หัวด้วยกันทุกคนมาฟันเรนโบว์นี่มันดีจริงๆมาแล้ว ข้างหน้ามีฟันสีเขียวสีแดง อึ๊บ แปรงจุบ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 ทำความสะอาดเรียบร้อยหลบอย่าให้ฟันผุเชียวไม่งั้นปวดฟันแน่นอน ต่อให้หน่อยนี่ต่อให้แล้วนะจ๊ะฟันปลอมจ๋าฮึบเรียบร้อยต่อมาหลบสิ่งกีดขวางต่อฟันเรนโบว์ไปต่อเอาล่ะคราวนี้เราจะต้องหลบให้พ้นแปรงฟันเข้าไป ต่อฟันแล้วก็เคลือบฟลูออไรด์ข้างหน้ามีฟันเรนโบว์รออยู่ฮึบจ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 ึบเย้ ได้เยอะมากเลยอ่ะคราวนี้เราจะสามารถเปิดฟันอะไรมาได้ทุกคนไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ชอบมากเลยฟันเรนโบว์อยากเอามาใส่ทั้งแผง <laughs> อะไรอ่ะโอ้นี่ไง มันมีฟันอะไรเนี่ยไอคอนสมายนะทุกคนแล้วก็มีฟันมงกุฎเจ้าหญิงด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเล่นได้เนี่ยเราจะสามารถเปิดฟันเหล่านั้นได้นะทุกคนฟันแบบน่ารักน่ารักคึบนี่ข้างหน้าต่อฟันให้เขาหน่อยสงสารนี่เรียบร้อยเอาละ หลบสิ่งกีดขวางก่อนอึ๊บขวาสุดขวาสุดเลือกอะไรดีอะ เลือกเคลือบฟลูออไรด์ก็แล้วกัน นี่เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับฟัน เพื่อนเราจะได้มีฟันที่สดใส แข็งแรงกินอะไรก็ได้กินฮึบฮึบเย้ เพื่อนๆคนไหนที่เคยปวดฟันแล้วก็จะรู้เลยว่าความรู้สึกเนี่ย กินอะไรก็ไม่ได้ฮึบ ฮึบไปต่อเย่เย่ หลบหลบสิ่งกีดขวาง อันนี้ต้องแบบมือนิ่งมากโดนแล้ว โดนไปแล้วหนึ่งจกอึ๊บอึ๊บนี่ ขอแปรงฟันหน่อย ฟันยังไม่สะอาดเท่าไหร่เอ้ยหวาดเสียวหวาดเสียว ไปต่อไปต่อเก็บให้หมด นี่ไปแล้วขึ้นไป2 3 4โธ่น่าเสียดายแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะเราใกล้ได้เปิดฟันสมายแล้วอ่ะฟันยิ้มได้อ่ะโหน่ารักสุดๆเลยอ่ะไปกันต่อดีกว่า เรายังอยู่ที่ฟันเรนโบว์นะทุกคนอึ๊บหวาดเสียวหวาดเสียว ประคองให้ดีแปรงฟันซะก่อนนี่นี่แล้วก็เคลือบฟลูออไรด์ไปต่อเอ้ยซ้าย ว่าแล้วเชียวนึกว่ามันจะแบบไม่วิ่งมาแล้วอ่ะแถมฟันผุยต่างหากโห ไม่เป็นไร ข้างหน้ามีต่อ ฮึบ นี่เก็บให้หมดขึ้นไปแล้ว ได้กี่หัว 3 4 เย้ คราวนี้เราจะสามารถเปิดได้ นี่ไง เปิดได้แล้ว ฟันสมายสุดยอดเลยอะคราวนี้เราจะเอาน้องสมายของเรานะคะมาใช้บ้าง โห น่ารักมากเลย มา เก็บได้แล้ว นี่ โอ้โห น่ารัก มาเป็นแถวเลยอะมันมีอุดฟันแบบนี้ด้วยเหรอ <laughs> น่ารักจัง เอ้ย โดนจกไปแล้วหนึ่งอัน น่าเสียดาย ฮึบ นี่ เคลือบฟลูออไรด์ก่อน ไปต่อ นี่ แปรงเข้าไป เอ้ย นึกว่าจะไม่พ้น ดูดิ พอเอาฟันแบบ สมายสมายน่ารักน่ารักฟันยิ้มได้ไปต่อโห ฟันน่ารักทุกคนเลยอะเพื่อนน่ารักมากเลยฟันสวย ฟันสวยยิ้มใส มาต่อ ขออีกหนึ่งรอบ นี่ ขอฟันยิ้มได้หนึ่งรอบ นี่ มาแล้ว แปรงฟันก่อน นี่ ฟันขาว ฟันขาว เคลือบฟลูออไรด์ อึบสายสุด มาแล้ว ข้างหน้ามี ลูกอมต้องหลบโดนไปแล้วเพื่อน ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเอาไปต่อตรงนี้เลย <laughs> ฮึบ ฮึบ ชึบ ต่อ เย้ ได้แล้ว เราสามารถต่อฟันได้เยอะมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูอันอื่นกันบ้างดีกว่า มันยังมีฟันนี่เลย ฟันเจ้าหญิงอีกอันนึงนะคะ ที่เราสามารถเปิดได้ เพราะฉะนั้นครั้งนี้เราจะใช้ฟันเจ้าหญิงกันแล้วกัน เพราะว่ามันมีฟันพระราชา อ๋อ มันเป็นพระราชินีใช่ไหม มีพระราชาแล้วก็ต้องมีพระราชินี นี่ฟันพระราชินี <laughs> ขอเป็นฟันเจ้าหญิงได้ไหม นี่ เอามาแล้ว ได้แล้ว อึ๊บ ฟันเจ้าชาย ฟันเจ้าหญิง นี่ เอาละ ไปแล้ว โอ้ ใส่มงกุฎสวย สวยมาก ต่อให้ฟันปลอมหน่อย ฮึบ มา ไปต่อ นี่แล้ว โอ้โห เพื่อนๆคงชอบน่าดูเลยเนี่ย น่ารักมาก สุดยอด โอเค เราสามารถต่อได้หลายหัวเหมือนกันนะคะ ฟันก็แบบน่ารักมากๆเลย มาต่ออีกหนึ่งรอบ ฮึบ ตี นี่ หลบ หลบสิ่งกีดขวาง ย้าย โดนจกอีกแล้ว ถ้าแบบเพื่อนๆคนไหนนะที่สามารถแบบต่อเข้ามาได้แล้วไม่โดนจกแบบนี้นะ จะสุดยอดมากเลย แสดงว่ามือนิ่งมากเลยทุกคน ฮึบ ขอผ่าน ขอผ่าน ขอเคลือบฟลูออไรด์แล้วไปข้างหน้าต่อเลย แปรงฟัน นี่ หลบ เฮ้ย หลบพ้น หลบพ้น มาแล้ว ฟันสวยๆมาแล้วจ้า นี่ เรียบร้อย ฟันทองด้วย สุดยอด นี่ เย้ ในที่สุดเราก็สามารถเปิดฟันได้ครบทุกเลเวลแล้ว สุดยอดไปเลยนะ เอาล่ะ ตอนนี้ขอตัวไปแปรงฟันก่อนนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บาย